Dream to be the king right now จะโอบฟ้าอุ้มดินไว้ในมือ
Dream to be the queen right now จะแหวกฟ้าผ่าดินด้วยสองมือนี้
I just wanna get the crown ใฝ่ฝันได้บัลลังก์ที่รออยู่ สู้สุดใจสู่วันพรุ่งนี้
Let's go King and Queen.
Pokemon King and Queen.
Pokémon Imaginary Thailand ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pokemon King and Queen. Pokemon King and Queen คือโลกโปเกมอนใบใหม่ ซึ่งได้นำเอาอัตลักษณ์ความเป็นไทยในหลากหลายมิติ มานำเสนอผ่านมุมมองของสิ่งมีชีวิตสุดอัศจรรย์ที่เรียกว่าโปเกมอน และได้มีการสร้างแผนที่เพื่อการผจญภัยขึ้นมา โดยอ้างอิงจากแผนที่ของประเทศไทย และตั้งชื่อเรียกให้แก่แผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ใหม่ว่า ภูมิภาคสุวรรณา พีต้าและลิซ่าคือตัวแทนตัวละครเอกฝ่ายชายและฝ่ายหญิงประจำภูมิภาคแห่งนี้ ภูมิภาคสุวรรณามีโปเกมอนทรงพลังสองตน อันเป็นจุดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตได้แก่ ทศเทนจู ยักษ์แห่งผู้สร้างและผู้ทำลายโปเกมอนในตำนาน และทรูซุย พระนางสยบยักษาโปเกมอนมายา และนี่คือข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะไปรู้จักกับโปเกมอนภายในภูมิภาคสุวรรณาหากพร้อมแล้วขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งเข้าสู่ Pokemon King and Queen
สายันสวัสดิ์ครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ ได้เห็นรูปลักษณ์ของร่างสุดท้ายของโปเกมอนบั้งไฟของเราแล้ว รู้สึกถูกใจหรือเปล่า ไม่ว่ายังไงแล้วเราก็ต้องไปศึกษาเรื่องราวของมันนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่มุมมองของการออกแบบก่อนเลยครับ MIORU แกลเลอรี่วันนี้ขอนำเสนอรูปังปังครับ อย่างแรกเรามาเริ่มต้นที่ชื่อกันก่อนเลยนะครับ ต้นแบบความคิดครั้งแรกของผมคือบั้งไฟล้านนะครับ ดังนั้นก็เลยใช้คำว่าลูที่ย่นย่อมาจากคำว่าล้านครับ ส่วนปังปังด้านหลังก็มาจากการตีความความหมาย 2 แบบนะครับ อย่างแรกก็คือเสียงปังปังที่หมายถึงเสียงจุดระเบิดนั่นเองครับ ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็คือคำแสลงครับที่คนเราชอบพูดว่าปัง ซึ่งมีความหมายว่าดีเลิศนั่นเองครับ ในแง่ของภาพลักษณ์นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นกันที่หัวกันก่อนเลย ร่างก่อนหน้านี้จะมีความเป็นลายไทยรูปไฟใช่ไหมครับ แต่ในร่างนี้เราเปลี่ยนเป็นเส้น 2 เส้นครับ ซึ่ง inspiration มาจากฉนวนของบั้งไฟในยุคสมัยก่อนนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่มีฉนวนแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่าใช้วิธีการจุดชนวนระเบิดด้วยไฟฟ้าครับ แต่ลายไทยรูปไฟก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เราเอามาเพิ่มขนาดของบริเวณด้านข้างให้มีความใหญ่ขึ้น สีสันภาพรวมของร่างนี้ก็จะมีความจริงจังมากขึ้นนะครับ ส่วนเอกลักษณ์ที่เป็นการระเบิดประกายไฟที่ช่วงท้ายจนถึงปลายหางเราก็ยังคงเก็บไว้เหมือนเดิมครับ เพราะยังไงแล้วเจ้าตัวนี้ก็ต้องแสดงเอกลักษณ์ของความเป็นบั้งไฟให้มากที่สุด แต่เคลียร์กันชัดๆก่อนนะครับ มันไม่ได้เป็นประกายไฟนะครับ มันคือองค์ประกอบของร่างกายของรูปังปังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวก่อนหน้านี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจากโปเกมอนเซตบั้งไฟนะครับ โปเกมอนกลุ่มโปเกมอนเทศกาล ตัวแทนจากเขตปกครองราชานาครับ เผื่อใครจะยังไม่รู้นะครับ ในส่วนของ Fans World ก็คือการโชว์ผลงานจากผู้ติดตามนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์เสนอไอเดียเกี่ยวกับการสร้างโปเกมอนประเทศไทย หรือ fan art จากฝีมือของผู้ติดตามครับ วันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ Lucky Comment เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าคอมเมนต์ของใครที่ถูกคัดเลือกมาเป็นตัวแทนของคลิปในวันนี้ครับ เจ้าของคอมเมนต์นั้นก็คือ a guy who online for a minute ครับ มาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับ เขาบอกว่าทุเรียนบวกเกาะบวกกุมารทอง แล้วก็มีทุเรียนบวกมงกุฎบวกกระบี่กระบอง แล้วก็มีทุเรียนบวกมงกุฎบวกนักมวยไทย โอ้มาหลายไอเดียเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะหมายถึงเซตเดียวกันนะ ซึ่งน้องเอฟก็ตีความไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้โปเกมอนในการออกแบบมีภาพลักษณ์ ต่างๆ ดังนี้นะครับ ไปดูกันทีละร่างนะครับ 1 2 3แล้วนี่ก็คือตัวแรกนะครับ อันนี้ถ้าเดาดูน่าจะเป็นข้อความชุดแรกนะครับ ก็คือทุเรียนชุดเกราะแล้วก็กุมารทองนะครับ ในการตีความของน้องเอฟผมคิดว่าน้องน่าจะทำเป็นร่าง 1 ร่าง 2 แล้วก็ร่าง 3 แต่ว่าน้องเอฟแจ้งมาใหม่นะครับว่ามันเป็นร่าง 1 แล้วก็วิวัฒนาการ 2 รูปแบบก็คืออีกร่างหนึ่งกับอีกร่างหนึ่ง ถ้าตามที่น้องเอฟให้ข้อมูลมาเขาน่าจะต้องการให้เป็นการวิวัฒนาการแบบเวลากลางวันกับกลางคืนนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็จะให้เครดิตกับเจ้าของคอมเมนต์นะครับว่าให้มา กล่าวถึงชื่อมาบอกชื่อเขาธาตุอะไรแล้วก็มีลักษณะการวิวัฒนาการยังไงนะครับ อันนี้บอกได้เลยนะครับน้องเอฟมีหน้าที่ในการรังสรรค์ภาพ ส่วนในแง่ของข้อมูลก็เจ้าของคอมเมนต์สามารถมาใส่ข้อมูลให้กับตัวนี้ได้เลยนะครับโอเค เราจะไปต่อกันที่ร่างถัดไปนะครับ ตัวที่ 2 มีหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันครับ และนี่ก็คือตัวที่2นะครับ เป็นร่างวิวัฒนาการของตัวเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาตาม pattern ก็น่าจะเป็นการ วิวัฒนาการในเวลากลางวันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นข้อความของทุเรียนมงกุฎแล้วก็กระบี่กระบองนะครับสวยงามมากนะครับของน้องเอฟ อย่าลืมให้เครดิตน้องเอฟด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็นฝีมือของ น้อง F นะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือร่างที่ 2 ครับ สวยงามครับ น่ารักมากๆ ไปต่อกันที่ตัวสุดท้ายกันเลยครับ นี่ครับ และนี่ก็คือทุเรียนมงกุฎแล้วก็นักมวยไทยนะครับ ออกมาเป็นภาพลักษณ์สีแดงๆแบบนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าวิวัฒนาการในเวลากลางคืนหรือเปล่า <laughs> เหมือนอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าให้เจ้าของคอมเมนต์มาใส่เรื่องราวให้ได้เลยโอเค เราไปดูทั้ง 3 ร่างพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าเวลามาอยู่รวมกันแล้วจะออกมาเป็นภาพลักษณ์แบบไหนนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็คือทั้ง 3 ร่างที่ได้รับการออกแบบโดยน้อง F นะครับ และเจ้าของคอมเมนต์ ลืมชื่อไปแล้วนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าการใช้ลายเส้นของน้อง F จะยังไม่ได้เฉียบขาดมากนะครับ แต่ MIORU มักจะชื่นชมน้อง F และน้องแพรเสมอนะครับ ในแง่ของการจัดสรรองค์ประกอบของภาพ การมีไอเดียในการสร้างภาพออกมา แล้วก็ความลงตัวของการออกแบบนะครับ เป็นอะไรที่ MIORU มักจะคาดหวังเสมอกับน้องๆนักเขียนทั้งสองคนนะครับ ก็ เราจะให้เวทีตรงนี้ในการพัฒนานักเขียนทั้งสองคนของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค และนี่ก็คือ Lucky Comment ครับ จะไปกันต่อที่ fan art นะครับ วันนี้จะเป็นผลงานการวาดของใครไปชมกันเลยครับ คนที่วาดส่งมานะครับก็คือใบเตยกัลยา ไม่แน่ใจว่าเขาใช้นามปากกาว่าอะไรนะ แต่อันนี้เอามาจากชื่อ Account ใน Facebook นะครับ ซึ่งภาพที่เขาส่งมาคือภาพนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของใบเตย นี่ดูเป็นทาสผีใช่ไหมเป็นนางรำอะไรประมาณนั้นนะครับ เราไปดูเรื่องราวของเขาดีกว่านะครับ ว่าเขาเขียนเรื่องราวไว้ยังไงไว้บ้าง อ๋อ นี่ไงครับนามปากกาของเขา ผู้ออกแบบนะครับ ชื่อว่าโซ ไม่ใช่อาซี ชิโนอิชิโนอิ <laughs> เอาใหม่นะครับ ผู้ออกแบบชื่อชิโนอิ Channel ชื่อโปเกมอนคือระริรัม คำจำกัดความโปเกมอนเป็นโปเกมอนนางรำข้อมูลพอสังเขปนะครับ ระริรัมเป็นโปเกมอนโบราณที่ในอดีตการของภูมิภาคสุวรรณาผู้คนในอดีตการจะใช้ระริรัมประกอบพิธีร่ายรำทางเทศกาลต่างๆ ที่มีฟ้อนรำ ในปัจจุบันระริรัมก็ถูกใช้ในการทำเทศกาลต่างๆ เหมือนเดิม และระริรัมยังเป็นโปเกมอนสวยงามอีกด้วย ขึ้นชื่อว่าเป็นโปเกมอนที่รักสงบต่อเจ้าของและซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ อีกด้วย โอเคครับ แค่อ่านเรื่องราวก็ยาวๆมากเลย มีคำแนะนำสำหรับน้องๆที่ส่ง fan art มาพร้อมกับเรื่องราวนะครับ เวลาทำเรื่องราวนะครับ ให้เราลองเขียนก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็ลองอ่านดูว่าเราเข้าใจไหม หรืออ่านให้คนอื่นฟังว่าคนอื่นเข้าใจที่เราสื่อสารหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ค่อยๆตัดทอนส่วนที่ซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็พยายามเรียบเรียงคำพูดดีๆ สื่อสารแค่ว่ามันคือตัวอะไร มีรายละเอียดมากน้อยแค่ไหน เข้าใจนะครับว่าน้องๆหลายคนที่ส่ง fan art เข้ามาเนี่ยยังเป็นเด็กเยาวชนแบบอายุยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นความสามารถทางด้านภาษาอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับสู้ๆนะครับทุกคนเอาล่ะหลังจากที่เราได้รับรู้เรื่องราวของโปเกมอนตัวนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปดูว่าหาก rework เป็น ตัวโปเกมอนที่มีความเป็นภาพลักษณ์ของโปเกมอนมากกว่านี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับไปดูผลงานการ rework ภาพ fan art จากน้องแพรกันเลยครับ และนี่ก็คือ fan art ที่ถูก rework ใหม่โดยน้องแพรครับเป็นยังไงบ้างครับสวยงามใช่ไหม น้องๆที่ส่ง fan art มาไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะครับว่าภาพของหนูภาพของผมไม่สวยหรอครับทำไมถึงต้องมีการ rework ใหม่ มันเป็น คอนเทนต์ที่พี่คิดขึ้นมาเพราะพี่รู้สึกว่าเวลาที่ถ้ามองเป็นตัวพี่เองนะพี่เป็นคนที่ไม่ได้เก่งในการสร้างภาพขึ้นมานะครับแบบวาดภาพอะไรเงี้ยไม่มีทักษะด้านนั้นและพี่ก็มีความเชื่อว่าน้องๆหลายคนที่มีไอเดียที่อยากจะสร้างโปเกมอนเหมือนกันน่ะและอยากจะทำให้มันเป็นรูปร่างขึ้นมาให้เห็นว่าเนี่ยถ้ามันเป็นรูปร่างมันจะต้องออกมาแบบราวๆนี้ประมาณนี้ก็เลยอยากให้น้องๆอ่ะส่งเป็นภาพเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดการ rework ให้คือถ้าเกิดว่าภาพของพี่อ่ะพี่นึกถึงตัวเองนะครับถ้าเป็นภาพของพี่แล้วมีคนช่วยทำให้มันสวยขึ้นได้ทำให้มันมีความเป็นโปเกมอนมากขึ้นได้พี่ก็คงจะรู้สึกดีแล้วก็หวังว่าน้องๆจะรู้สึกดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดจาก Fans World นะครับ และนี่ก็คือร่างสุดท้ายของโปเกมอนเซตบั้งไฟนะครับ มารู้จักกับลูปังปังผ่านเรื่องราวของมันกันครับ
หมายเลข 065 ลูปังปัง โปเกมอนหมูระเบิดไฟ ประเภทไฟ ลูปังปัง เป็นโปเกมอนหมูที่ร่างกายผลิตดินปืนออกมาตลอดเวลา แม้ความคล่องตัวในการเคลื่อนที่จะลดลง แต่ลูปังปังก็อาศัยการระเบิดดินปืนที่มีไม่จำกัดในการเคลื่อนที่แทน โปเกมอนในกลุ่มวิวัฒนาการนี้จะลงโทษตัวเองด้วยการกระโดดลงโคลน หากพ่ายแพ้ในการแข่งขันความเร็ว
มีข้อมูลพิเศษมาบอกทุกคนนะครับสำหรับนิสัยการชอบกระโดดลงโคลนหลังการพ่ายแพ้ผมอ้างอิงมาจากชีวิตจริงครับในประเพณีบุญบั้งไฟนั้นหากบั้งไฟของใครเกิดปัญหาแปลกๆขึ้นอย่างเช่นบั้งไฟจุดไม่ติดบั้งไฟระเบิดหรือบั้งไฟขึ้นแล้วแต่ตกลงทันทีเจ้าของบั้งไฟก็จะถูกจับโยนลงโคลนทันทีส่วนนี้เป็นธรรมเนียมแบบสนุกๆนะครับไม่ได้ใช้เพื่อการกลั่นแกล้งกันแต่อย่างใด
ลูปังปัง ความสูง 40 เซนติเมตร น้ำหนัก 65 กิโลกรัม นิสัย ใจเย็น พากเพียร กล้าหาญ การวิวัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับลูปังปัง มูนุบัง เลเวล 21 วิวัฒนาการเป็นซูนุบัง ซูนุบัง คือหินวิวัฒนาการประเภทไฟวิวัฒนาการเป็นลูปังปัง
ในกรณีของโปเกมอนที่มีการเปิดตัวใหม่และมีร่างวิวัฒนาการครบถ้วน ไฟล์ในส่วนของ Evolution ก็จะสามารถเข้ามารับชมได้นะครับทุกคน
สถานที่ค้นพบรูปังปังประกอบด้วย ไม่พบสถานที่นั้น
อันที่จริงนี่ก็เป็น mechanic พื้นฐานของเกมนะครับ โปเกมอนตัวใดที่ใช้หินวิวัฒนาการหรือมีวิธีการวิวัฒนาการแบบแปลกๆ โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่สามารถค้นพบได้ในธรรมชาตินะครับ
ไม่สามารถสำรวจข้อมูลได้ ข้อมูลยังไม่ได้รับการอัปเดต
นี่จะเป็นอีกครั้งที่ผมปลอมตัวโดยการเป็นนักข่าว บุคคลที่ทุกคนจะได้มีโอกาสเห็นต่อไปนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักเขา เขามาท่องเที่ยวในเทศกาลแข่งขันความเร็วที่ภูมิภาคโซวาน่าของเรา ไปดูนะครับว่าเขาเจออะไรแปลกๆในงานนี้
ว้าว เทศกาลนี้มันยอดเยี่ยมมาก ผมทาเคชิเองนะครับทุกคน วันนี้ผมมาท่องเที่ยวที่ภูมิภาคสุวรรณาในงานแข่งขันความเร็วโปเกมอน มีโปเกมอนงูหน้าตาแปลกๆหลายตัวเลย เมื่อกี้นี้ผมก็เพิ่งมองเห็นพวกมันกระโดดลงไปในโคลนกันอย่างสนุกสนาน ภูมิภาคสุวรรณามีเรื่องน่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลย แต่ว่า เมื่อกี้นี้ผมรู้สึกแปลกๆนะ โปเกมอนที่ชื่อว่าลูปังปังน่ะ ปกติแล้วมันถูกปฏิบัติแบบนี้ตลอดเลยเหรอ เทรนเนอร์ดูไม่ค่อยใส่ใจพวกมันเลย และที่สำคัญไอ้การกระโดดลงโคลนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าโปเกมอนเป็นคนกระโดดลงไปเองเหรอ ทำไมมีแต่เทรนเนอร์ชอบโยนพวกมันลงไปในโคลนจัง แถมยังทำสีหน้าไม่พอใจ พูดแต่เรื่องว่าเผลอทำมันวิวัฒนาการหรืออะไรสักอย่าง ผมแปลกใจมากเลยที่พวกเขาทำแบบนั้น ถึงงานนี้มันจะยอดเยี่ยมมากแล้วของกินก็อร่อยมากด้วย แต่เจอโปเกมอนที่โดนกระทำแบบนั้นเข้าไป ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย หรือผมอาจจะเข้าใจผิดอยู่ก็ได้ มันอาจเป็นธรรมเนียมปกติของที่นี่ ผมคงต้องศึกษาให้มากกว่านี้
เอาละครับ เรามาดูข้อมูลใหม่ๆของคอริกันบ้างนะครับ
คอริโปเกมอนเถาสอดแทรก คอริมีร่างกายส่วนเถาวัลย์ที่ทรงพลังจนสามารถสอดแทรกไปตามบริเวณหินแข็งได้ พวกมันรักสงบและชื่นชอบการทำสมาธิอย่างสันโดษเป็นเวลานานๆ ซึ่งการทำสมาธิเช่นนี้ของคอริไม่ควรได้รับการรบกวนเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้พวกมันตกใจ ภาวะเฉียบพลันจากการตื่นตระหนก จะบังคับให้คอริเข้าสู่โหมดการต่อสู้โดยทันที จนชาวบ้านมีคำพังเพยว่า อย่าแหย่คอริ เพื่อเป็นการกล่าวถึงบุคคลที่มีบุคลิกนิ่งเงียบ แต่อาจแฝงด้วยอันตราย คอริ ความสูง 120 เซนติเมตร น้ำหนัก 105 กิโลกรัม นิสัย ขี้เหงา เงียบ เผลอเรอ การวิวัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับคอริ โคลาเชนเลเวล 18 วิวัฒนาการเป็นคอริ คอริเลเวล 35 วิวัฒนาการเป็นคอรัปชันอน สถานที่ค้นพบคอริประกอบด้วย ไม่พบสถานที่นั้น ค่าพลังของคอริ HP 125 Attack 108 Defense 108 Speed 42 Special Defense 105 Special Attack 62 ภาพรวม 550 Ability ของคอริ Normal Ability Overgrow เพิ่มความเสียหายให้กับธาตุธาตุพืช 50% เมื่อ HP ต่ำกว่า 1 ใน 3 Regenerator ฟื้นฟู HP 1 ใน 3 ของค่า HP สูงสุดเมื่อเปลี่ยนตัวออกจากการต่อสู้ Hidden Ability Rockhead ไม่ได้รับความเสียหายสะท้อนกลับจากท่าของตนเอง Stamina เพิ่ม Defense ขึ้น 1 ระดับทุกครั้งที่ถูกโจมตี Trick Fat ลดความเสียหายที่ได้รับจากท่าธาตุไฟและน้ำแข็งลง 50% Power Hammer เพิ่มความเสียหายของท่าประเภท Hammer ขึ้น 50% และจะไม่โดนผลจากการลดค่าสถานะของตัวเอง หรือเอฟเฟกต์ต่างๆของท่าโจมตี Level 21 Synthesis Level 25 Razor Leaf Level 29 Protect Level 29 Iron Defense Level 33 Seed Bomb Level 38 Extra Sensory Level 42 Ingrain Level 45 Rock Slide Level 49 Leech Seed Level 54 Double Edge Level 58 Earthquake Level 62 Energy Ball
สำหรับคอริไม่มีท่า Signature Move นะครับ เพราะว่าใช้ท่าเดียวกันกับร่างแรกของโคราเชนนั่นก็คือ Rock Hammer ครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพ 8 บิตจากน้องโดโด และขอขอบคุณข้อมูลประเภทค่าพลังจากชาโดด้วยครับ
ข้อมูลถูกอ่านแล้ว
ก็มาถึงส่วนในการแนะนำแผนที่กันแล้วนะครับ หลังจากที่ออกมาจากเมืองชากังทาว สถานที่ต่อไปที่เราจะต้องผ่านก็คือถนนหมายเลข 903 ครับ จากที่ทุกคนเห็นอยู่ณขณะนี้ ตัวแผนผังอาจจะมีภาพลักษณ์แปลกๆนะครับ ว่าทำไมมันจะต้องมีส่วนที่แหว่งไปใช่ไหมครับ สาเหตุก็เพราะว่าหากมันมีการทำออกมาเป็นเกมจริงๆ สถานที่บางสถานที่ไม่ว่าอย่างไรตัวละครของเราก็จะไม่มีโอกาสเข้าถึงหรือได้เห็นอย่างแน่นอน จึงมีการตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปครับแต่ก็เหมือนเดิมครับ การแนะนำสถานที่นั้นจะให้ละเอียดและก็เข้าใจที่สุด ย่อมต้องมาจากคนที่ผลิตเองใช่ไหมครับ เราจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ของถนนหมายเลข 903 จากคิมหันกันนะครับ และแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ ว่าเราจะได้เห็นตัวอวตารของคุณคิมหันที่คุณคิมหันเป็นคนสร้างและผลิตและออกแบบทุกอย่างขึ้นมาเอง เอาเป็นว่า enjoy กับส่วนของคุณคิมหันนะครับ
สวัสดีครับกระผมนายคิมหัน เจ้าหน้าที่แผนกสำรวจพื้นที่และบันทึกแผนผัง มารายงานตัวแล้วครับ เนื่องจากเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยทำให้คราวที่แล้วผมได้ลืมพูดถึงข้อมูลบางส่วนของเมืองชากังทาว นั่นก็คือ สถานีรถไฟประจำเมืองชากังทาว และเส้นทางเดินเลียบทางรถไฟ ในตัวสถานีรถไฟในตอนนี้พวกคุณยังไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เนื่องจากพวกคุณยังไม่มีตั๋วรถไฟ แต่พวกคุณสามารถหาตั๋วรถไฟได้ที่เมืองราชานาซิตี้นะครับ ส่วนเส้นทางเดินเลียบทางรถไฟในตอนนี้พวกคุณก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ จนกว่าจะไปถึงเมืองโทโนทาวน์นะครับ ต้องขออภัยในข้อผิดพลาดณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนของวันนี้กระผมจะขอพาทุกท่านไปทัวร์ชมถนนหมายเลข 903 ที่อยู่ถัดจากเมืองชากังทาวน์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะพักผ่อนและเตรียมตัวมาเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราเดินทางขึ้นเหนือมาจากเมืองชากังทาว เราจะเจอกับฝูงพิทูจิที่พากันเดินข้ามถนนหลักกันเป็นจำนวนมาก และจากการที่สังเกตอยู่สักพัก มันเป็นการออกมาเล่นสนุกของพวกพิทูจิในบริเวณนี้ ผมกับทางทีมงานเลยตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่าพิทูจิ Festival และจากประสบการณ์ของพวกผมที่เจอมาในทางที่ดี เราไม่ควรจะไปยุ่งกับพวกน้องๆเขานะครับ ถ้าเรายังไม่มีบัวรดน้ำ เพราะว่าหากพวกน้องๆสังเกตเห็นว่ามีคนเข้ามาใกล้ พวกน้องๆจะเข้ามารุมเล่นสาดโคลนใส่จนเลอะไปทั้งตัว ยังดีที่ในตอนนั้นมีหนึ่งในทีมงานของผมได้พกบัวรดน้ำเอาไว้ทำให้พวกพิทูจิกระจายตัวกันออกไป ส่วนทางผมก็ต้องพากันกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ใกล้ที่สุดเพื่อล้างโคลนออก เลอะไปทั้งตัวเลยละครับผมลำบากเลยในตอนนั้น เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นซ้ำอีก เราสามารถเดินไปทางซ้ายมือเพื่อที่จะเดินหลบเหล่าน้องๆได้นะครับ แต่ถ้าพวกคุณกำลังมองหาพิทูจิตัวใหม่เข้าร่วมทีมของพวกคุณ พวกคุณสามารถค้นหาพิโตจิได้ในแอ่งน้ำทางด้านขวามือ พวกคุณสามารถกระโดดลงไปได้เลยนะครับ พิโตจิในแอ่งนี้จะมีเลเวลที่น้อย เหมาะสำหรับที่จะเอาไปเริ่มเลี้ยงดูนะครับ แต่ขอย้ำว่าพิโตจิยังไงก็เป็นพิโตจิโปรดระวังความซนของน้องเอาไว้ให้ดีนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมได้ยินมาว่าในบริเวณนี้มีแอ่งพิโตจิที่เลเวลสูงอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเจอน้องสามารถสำรวจได้นะครับ เมื่อพวกคุณเดินผ่านแอ่งน้ำไปแล้ว พวกคุณจะพบกับทางเดินที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนเล็กน้อย แต่มันค่อนข้างง่ายที่จะเดินฝ่าออกไปนะครับ ลองสำรวจให้ดี มันอาจจะมีไอเทมซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ พอพวกคุณเดินออกมาจากทางเดินพุ่มไม้แล้ว พวกคุณจะพบว่ามันจะมีเนินเขาเล็กๆขวางทางอยู่ ทางทีมงานของพวกผมได้ทำการสร้างบันไดขึ้นลงเอาไว้ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกคุณสามารถที่จะใช้บันไดพวกนี้ในการขึ้นลงเนินเขาได้อย่างสะดวกเลยนะครับ และผมก็ได้ข่าวมาว่าบริเวณนี้มีผู้ฝึกฝนโปเกมอนที่เชี่ยวชาญการใช้โปเกมอนประเภทดิน และเขาสามารถสอนท่าไม้ตายของโปเกมอนให้ได้กับพวกคุณนะครับ ลองไปค้นหาดูนะครับ และมีบางอย่างที่ผมอยากจะบอก หากพวกคุณสังเกตในบริเวณพื้นที่ที่พวกคุณเดินผ่านไป มันมักจะมีกองหินประหลาดที่คุณ KR ก็เคยพูดกับผมเอาไว้ว่า มันเป็นลักษณะอักษรโบราณที่จะต้องใช้วิธีการอ่านแบบพิเศษ ผู้คนทั่วไปไม่สามารถอ่านได้ แต่จะมีเพียงผู้ที่สูญเสียแสงสว่างไปแล้ว จะสามารถแปลความหมายของมันได้ ซึ่งทางผมก็ไม่มั่นใจว่ามันแปลว่าอะไร พวกคุณสามารถลองแปลความหมายกันดูได้นะครับ ถ้าหากพวกคุณผ่านบริเวณกองหินนี้ไป พวกคุณจะต้องเดินไปทางซ้ายมือเพื่อไปยังถนนหมายเลข 904 ส่วนในตอนนี้ทางขวามือ พวกคุณยังไม่สามารถไปได้ หากพวกคุณยังไม่มีบัตรเข้าพื้นที่หญ้าสูงคานาโอ และผมยังได้ยินมาว่าระหว่างทางที่จะไปยังพื้นที่หญ้าสูงคานาโอ จะมีนักเดินทางที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะครับ หากพวกคุณสำรวจทุกจุดของถนนเส้นนี้เท่าที่ทำได้แล้วแล้วก็ พวกคุณสามารถเดินทางไปยังถนนหมายเลข 904 ได้เลยนะครับ เอาล่ะ ข้อมูลถนนหมายเลข 903 ในวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกระผม นายคิมหัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Pokémon Imaginary Thailand ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม Pokemon King and Queen หากชื่นชอบได้โปรดกดติดตาม หากชื่นชอบมากๆ ก็กดแชร์ไปได้เลยครับ ทุกการกดไลค์คือกำลังใจในการทำงานของพวกเรา แต่หากอยากมีส่วนร่วมยิ่งกว่านั้น โปรดคอมเมนต์แนะนำหรือเสนอไอเดียในการสร้างสรรค์โปเกมอนประเทศไทย เราจะหยิบจับไอเดียที่น่าสนใจมารังสรรค์เป็นภาพที่สวยงามให้ครับ แต่หากอยากมีส่วนร่วมยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีก ก็สามารถส่งแฟนอาร์ตโปเกมอนประเทศไทยอวดฝีมือของทุกคนมาได้ที่ Facebook Fanpage Pokemon Imaginary Thailand หรือร่วมพูดคุยภายในสังคมคนรักโปเกมอนด้วยกันได้ที่ Discord Pokemon Imaginary Thailand ครับ และสุดท้ายคือการแจ้งตารางเวลานะครับ พบกับ Pokemon King and Queen ได้ทุกวันพุธและวันอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกา และไลฟ์พูดคุยสดๆ ในวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกา ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับ